พี่ออมถ้ามินมาอยู่ ซี จี เอ็ม มินจะได้เป็น
กัปตันเลยพี่ให้เลย
โอ้โห มินจะเป็นแบบน้องแชมพูมา
เอาอะไรมาเหมือนนะ
พี่ออม
เอาอะไรมาเหมือนนะ
มินมินไปชี้ให้นินโหไม่อยากแย่งงานพี่ลีนาค่ะ
พี่นาบอกว่าเอาเลย พี่นาเหนื่อยพี่นาก็เหนื่อยเหมือนกัน
ทุกคนถ้าหนูเป็นชีให้นินห้ามว่าหนูนะคะ หนูว่ากลับนะคะ
ไม่รอดหรอก
ทำไมเธออยู่กับแฟนฉันล่ะ เธอมีแฟนเหรอ
ยังไง
ถ้าหากเธอหูแล้ว เธอสิฮักอยู่บ่ บ่ เฮาเลิกบ่ได้
เป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้ว ไม่มีอะไรก็แค่อยากแอล Oh baby อย่าเข้ามาทักฉันต้องทำตัวยังไง E I E I E I
ไลฟ์อยู่ค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล Hi 안녕하세요 คำสมิตา ผู้หญิงคนนั้น
คนไหน คนนู้น
มีผู้หญิงอีกคนหนึ่ง
ใช่อยู่ในนี้แนะนำตัวค่ะ
ผู้หญิงคนนี้กับผู้หญิงคนนั้น คุณจะเลือกผู้หญิงคนไหนคะ
ไม่เลือกสักคนเลย ปวดหัว
เฮ้ยศัตรูหัวใจใครหมายหมายถึงใครคะคำไหนศัตรูหัวใจ
ใครใคร ใคร อยากมีเรื่องเหรอ
เดี๋ยวให้ผักต่อยเลยนะคะ ผักชอบต่อย ผักโหด เหลืองจัง อืมพม่าแหละ
หน้าเราอะ
เลือกคนขวา ขวาไหนคะ ขวาไหน ขวาคุณหรือขวาผมครับผม เจ้ผมรักเจ้ เอ้า
เจ๊ไหน
เจ้ไหน
เจ๊ทั้งคู่
ไม่พูดชื่อสักคน
เจ๊ไหนอะ
พี่มินอยู่ที่ไหนคะ อยู่ในใจค่ะ
กะหวานก็หวานเนาะ
งงอะ
หวานก็หวาน
เมื่อกี้ยังล้าต่อยเลย
เออ
ไปกินอะไรมา
วิยังไม่ได้กินอะไร
ยังไม่ได้กิน แต่จะกิน
แน่นอน
มินมิน ซี จี เอ็ม
พี่ออม บี เอ็น เค
พี่ออมถ้ามินมาอยู่ ซี จี เอ็ม มินจะได้เป็น
กัปตันเลยพี่ให้เลย
โอ้โห มินจะเป็นแบบน้องแชมพูมา
ไม่เหมือน เอาอะไรมาเหมือนนะ
พี่ออม
เอาอะไรมาเหมือนนะ
แบบว่าอยู่น้องแชมพูมินอยากเป็น center ข้างน้องแชมพูได้ปะ
น้องกลัวนะ
น้องไม่เคยกลัว
ถามน้องหรือยัง
ไม่เคยถาม ไม่เคยถาม จะกินปลาเผาเหรอ เอาจริงๆมินไม่ได้กินปลาเผานานแล้วนะ
นานมากใช่
พี่ออมไม่ได้กินปะ
ก็ล่าสุดก็คือกินกับพวกเธอ เมื่อกี่ปีที่แล้ว
นาน เออ
เออ
มินไปชี้ให้นินโหไม่อยากแย่งงานพี่ลีนาค่ะเอาจริง
พี่นาบอกว่าเอาเลย พี่นาเหนื่อย พี่นาก็เหนื่อยเหมือนกัน
ทุกคนถ้าหนูเป็นชีให้นินห้ามว่าหนูนะคะ หนูว่ากลับนะคะ
ไม่รอดหรอก <laughs> ใจเย็นๆนะ
บอกเลยนะคะ ไม่ได้นะคะ ทำอะไรทำหนูทำหมดเลยนะ มินมินชวนน้องเต้น Teacher Teacher พี่ออมมินอยากได้เพลง Teacher Teacher ได้ปะถ้าเกิด ซี จี เอ็ม เอามามินจะไปอยู่ ซี จี เอ็ม
ซีเจไม่น่ามา
เพราะบินเคก็ไม่น่ามา
ซีเจน่าจะเป็น baby baby
มินเจอแชมป์ยังไม่เจอเลยเมื่อวานก็เมื่อวานทูช็อตก็วิ่งแบบวิ่งผ่านๆอ่ะ
เออจริงคนที่อยากเจอจะไม่ค่อยเจอนะ
เฮ้ยเจ๊น่ารักจังครับรักได้ไหมครับ
คนไหนอะ
เจ๊คือพี่ออมนั่นแหละเขาเรียกพี่ออมเป็นเจ๊อืม
เหรอพี่เหรอ ไม่เลยโสด
ได้เลยเหรอ โสดจีบได้
<laughs> โสดจีบได้
ทำไมเธออยู่กับแฟนฉันล่ะเธอมีแฟนเหรอ
ยังไง
หัวแตกหัวแตกทำอะไรเนี่ย
อะไรอะอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยเพิ่งดูพี่วีออนมีโทรศัพท์ปะอยากดูอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้ดูนี่ไงไงไง
เอ้ยอยากดูด้วยยังไม่ได้ดูเลย
เออแล้วโทรศัพท์พี่ไปไหน
ไม่รู้
อ่ะดูเลย
คิมิโนโตะ
reaction นี่ไง
เฮ้ยนี่ไง ดูเป็น reaction แต่เขาก็ไม่ต้องดูนะเขาเปิดเองแล้ว
อืม
เปิดแล้ว
อุ้ย
อุ้ยกุหลาบแด ง เอ้ยเขาแรปโย่เหรอ
เปลี่ยนแนวไงเปลี่ยนแบบ rearrange ใหม่ เฮ้ยดีนะมันแบบไม่เหมือนเดิมเลยอะ
คน
จงอย่าบอกตัวเองว่าเราคงทำไม่ได้
เฮ้
คนอะไรหน้าเหมือนแมวน้ำจริงๆเลยเนาะ
ย อ้าว
น่ารักไงแบบมูมูอ่ะ
ที่ว่า จงก้าวและ move on ต่อไป
เฮ้ยมูฟอนต่อไป
เฮ้ย
You make me so high ไม่ได้มาสอนไม่
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
ได้มาผิดจากเธอไม่มีใครได้โปรดอย่ามา
เท่ครับ
please don't wipe my tears baby stop You know it I know my words and I don't want to hear lies anymore
คิมิโนโตะ
คิมิโนโตะ เธอยังคงอยู่กับดอกกุหลาบหนึ่งดอกเต้นค่ะเต้น
ยิ่งได้เห็นเธอก็ยิ่งไกลเธอลองก้มเก็บมันขึ้นมา
คนอะไรสวยก็สวยหล่อก็หล่อ
เออจริง
งง
จงเปล่ง
อืม
ที่เห็นอยู่ ตรงหน้าของเธอนั้น
แล้วดูพวกเราถ้าพวกเราหล่อ
ลิ่ ไหล ที่กว้างใหญ่ และกิ่งไกลลิบเอาไป มันจะไม่รุนแร
มันต้องมีเบรกแดนบ้างเนี่ย
งสักเท่าไร
น้อง
จะมีไหม
นิดนึงอะ
ข้างหน้า อีกไม่ไกลเชื่อใน
เราเป็นคนส่งขวดนี้ไปให้ทางเอง
มีอยู่ จง
ไกลเหมือนกันนะ
เชื่อมัน จงอย่าบอกตัวเองว่าเราคงทำไม่ได้ ก็แค่อย่าเดินกลับหลังจงก้าวและ move on ต่อไป
อืมชอบชอบชอบฉากที่อยู่กลางน้ำ
เฮ้ยมาแล
อุ้ย้
วแม่เต้นในนำ
โอ้ยเกินไปอุ้ย้แม่เกินไป
แม่บูชา
แม่แม่เป็นเทพีแล้วอะตอนเนี้ย
เออแม่กลายเป็นเทพี
เออโอ้โห
นี
ไม่เคยเห็นแบบอย่างเงี้ย
่ ควรควรแน่นอนท่าเนี่ยเฮ้ยชอบนะ
โอ้โหสวยสวยมุมสูงสวยมาก
แม่ต้องลงไปเต้นในน้ำแล้วค่ะ
แล้วถ้าพวกเราลงไปเต้นในน้ำนะ
เป็นอีกอย่าง <laughs> เราไม่ได้เทพี
หมูน้ำ สองตัว
<laughs> แม่ต้องลงในน้ำค่ะแม่
เออ
เออ
เฮ้อ
มีฝันข้างหน้าไม่มีไกลจงอย่าบอก
โอ้ย
อุ้ย
เผาอ่ะ
เขาเผาไปเลยอ่ะ
อ๋อ
แล้วใครจะดับไฟอ่ะ เดี๋ยวมันไหม้
เอาลงน้ำ <laughs> จบเลย
เฮ้ยเขามาหาพี่แก้วเนี่ยอะไรเนี่ย location เนี่ย
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเขาจะเชื่อมเชื่อมกันปะเขาเชื่อมกัน
เขาเดินกลับมาหาพี่แก้วเนี่ยแล้วก็วน loop
จริงปะเนี่ยเออวนลูปแล้วก็วนไปฟังเพลงพี่แก้วก่อนแล้วก็ต่อ
พี่แก้ว พี่แก้วทำเพลงใหม่ ใช่
อุ้ยดีนะ
เริ่มต้นใหม่เหรอเหมือนเป็นการเริ่มต้นใหม่
เออจบละ
เราก็กลับมาหาพี่แก้วเขาสู้มาแม่ริมน้ำแล้วใช่ไหมเขาก็กลับมา มาหาพี่แก้วต่อพี่แก้วก็
อืม
ร้องเพลงคิดถึงออนต่ออีกรอบหนึ่งเป็นการเชื่อม
เออ
เอ็ม วี โอ้เขาเก่งกันเนาะ
อืม
<laughs> เราเก่งขี้มโนจริง อยากเห็น reaction ของนอนอเฮ้ยแต่มินชอบเพลงของนอนอนะ
เราก็ชอบเราดูพร้อมกับน้องซีเจมเลยอ่ะ
เออแล้วแบบ เออแบบชอบมากแบบชอบตั้งแต่เห็นแบบครั้งแรกคือมินอะชอบแนวเพลง
เราดูด้วยกัน เออ สนุกสนุ
สไตล์อย่างนี้เอออย่างนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมันเรียกว่าอะไรนะที่เขาแต่งอะมันเป็นแนวอะไรนะเหมือนชนเผ่าอะสักอย่างอะ
กเออ แบบ เออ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 
คือมันเป็นแนวที่มินอะเคยคิดอยู่หลายครั้งแล้วมินจะมาจับมือหรือไม่ก็ two shot เพราะมันเป็นสไตล์ที่เราชอบเว้ยแล้วก็แบบเฮ้ยดีมากแล้วก็ได้แบบฟังร้องแบบชัดๆชอบจริงๆชอบทุกคนเลยนะ
ใช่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  แล้วของน้องเนยก็ชอบด้วยความว่ามันเป็นเพลงที่เราแบบรักที่สุดอยู่แล้วแล้วแบบ
ของเนยอ่ะใช่ เป็นเพลงที่ชอบแล้วแล้วเนย
ร้องร้องตามได้เลยอ่ะรู้สึกแบบเหมือนเป็นเจ้าหญิง
เออชอบหมดเลยอ่ะแบบว่า
อืม
ฟังก่อนนอนได้เลยอ่ะมันเป็นเพลงที่ฟังเพลินมากมากเพราะมากพี่
แต่แน่นอนว่าที่ถ้าเพราะที่สุดอะนะ
ก็ต้องเป็น
ของตาหวาน
อุ๊ยฟังแล้วอยากร้องไห้
เป็นเพลงที่ฟังบ่อยที่สุดอ่ะ
ถ้าอกหักก็คือต้องฟังเสียงเพราะมากพี่แก้วเหมือนเจ้าหญิง
ใช่
เจ้าหญิงดิสนีย์อ่ะ
เป็นเป็นคนเปิดที่แบบว้าวมาก
ชอบเพลงหรือชอบคนร้องครับ
อุ้ย
ครับผม <laughs> ชอบหมดเลย
ชอบหมดเลยเหมาหมดได้ไหมได้แหละ
ตื้อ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 
หน้าเราก็เหนื่อยเหมือนกันเนาะ เมื่อวานเราก็ซ่านะทุกคนแคปไปเร็วนานๆทีเราจะได้ไลฟ์ด้วยกัน
ชิว เหมาเหมาเลย
เดี๋ยวเราก็จะกลับแล้วกลับไปรอพี่มินที่เชียงใหม่เหมือนเดิม <laughs> รอมาสองปีแล้ว
<laughs> เดี๋ยวพี่ออมก็ลงมาใหม่เพราะว่าสามสิบเอ็ด
เออสามสิบเอ็ดมีงาน ใช่ไหม
ลงมาใหม่ อันยอง
อืม
ไลฟ์อยู่อันยอง
อันเนี้ยสามีเมื่อวานนะ
สามี
ขอแต่งงานเมื่อวาน
เขาเป็นสามีฉันเหมือนกันค่ะ
ด้าเป็นสามีพี่ตั้งแต่ตอนพี่อยู่ บี เอ็น เค ละ
เฮ้ย เร็วไปปะ
แสดงว่าวินมาทีหลังอ่ะ
เอ
อ้าว
อมินมาทีหลัง
ถ้าหากเธอหูแล้ว เธอสิฮักอยู่บ่ บ่ เฮาเลิกบ่ได้
อะไรกันเนี่ย
วันนี้ผักขมร้องไห้เพราะหิว <laughs> ทุกคนวันนี้ผักขมร้องไห้ผักขมร้องไห้เพราะหิว
จริง ว่าหิวหอค่ะกินพี่ไหมกิ่นพี่
ใช หมูอุ้ยอุ้ย
กินพี่ไหมกิน
ไม่ได้นะ
ดูไม่ดีเลยอ่ะ
ดูแฟนคนแรกเธอสิเพราะฉะนั้นเธอควรเลือกฉัน
เอ้า
ไม่เดี๋ยวนี้เขาก็แต่งตัวเปรี้ยวจ้ะ คนเนี้ย
เอาพี่ออมไม่อยู่ไง
เออ
เออ ก็มีฉันแล้วไงเธอจะมองหาใครอีก
หยุดเลยเธอ
เธอมีหลายคนมินมิน
เลิกตัวมือค่ะ
ไม่ต้องเลือกเราไม่ต้องเลือกก็ได้เนาะเราก็มาหมดเลย
หมดเลย
เขาเรียกว่าที่คุยคุยกันอยู่นี่ไม่ได้ต้อง
มาหมดเลย
เป็นวงกลมเลยนะตอนเนี้ย
เลือกเป็นคน ไม่ได้เรียกว่าคนเจ้าชู้แต่เรียกว่าคนอัธยาศัยดี
เป็นวงกลมเลย โอ๊ยพี่ดาหล่อจังเลย พี่มีโรโต เขินจะเสียการ เสียการกับแพนด้าตลอดเลย
คืออะไรเนี่ย หิวข้าวแล้วว่าเราไปกินข้าวกันไหม
เราไปกินข้าวกันไหม จริงๆเราควรเราควรปิดไลฟ์แล้วเธอไลฟ์ไปแล้วเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ
คัน ก็เหงาอ่ะ
แล้วตอนนี้หิว
งั้นเราไปกินข้าวกันดีกว่านะ
เออ โอเคทุกคนไว้เจอกันนะ
บาย
แต่อันนี้เกินครึ่งตัวอยากอยาก
อุ้ย
ขนลุก ขนลุก โอ้ย
โอ้ย
ไปแล้วบา
บ๊ายบาย
ย ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา
รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์
และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application
สวัสดีปีใหม่แล้ว ของไทยจงแคล้วปวงภัย สุขสันต์ยิ้มกันไว้ก่อน